พี่น้องครับ ผมได้ลงสำรวจตรวจสอบพื้นที่ นั่นก็คือผิวจราจรที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับเกิดจาก รถนะครับบรรทุก ที่วิ่งผ่านไปผ่านมา เฮ็ดให้ถนนเส้นนี้ มีการชำรุดอยู่ในบางส่วนนะครับ กะประมาณ30 เมตรนะครับเนาะจากตรงนู้นตรงไกลพี่น้องเห็นเนาะครับเนาะจากหม่องห้อยเปียกๆห้อยเปียกๆแล้วก็ไหลมาจนฮอดซื่อนี่นะครับ ซึ่งหลุมที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับนี่ครับหลุมนี่นะครับเป็นหลุมที่ใหญ่เติบพอสมควรพี่น้องคนในพื้นที่ เห็นแล้วนะครับ อาจจะมีการหลีกเลี่ยงหลบได้แต่ว่าคนนอกพื้นที่ที่บ่ชินเส้นทาง อาจจะนะครับมาแบบที่เรียกได้ว่าหูลับตับใหม่ตนหลุมลงไปนี่เฮ็ดให้เสียหลักได้ง่ายๆเนาะครับเนาะ ก็บทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนก็ได้ลงสอดส่องเบิ่งแยงทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องนะครับในมื้อนี้ก็ ที่ผมได้ลงพื้นที่กับประมาณ 5 โมงแลงเกือบ6 โมงแล้วล่ะครับตอนนี้นะครับหลายๆหน่วยงานอาจจะเฮ็ดงานแล้วก็เลิกไปแล้วแต่นะครับหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดตลอด24 ชั่วโมงนะครับ ตรงไหนมีทุกข์ตรงนั้นเฮาไปนะครับเนาะ ตรงคำสโลแกนที่ว่าซอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นนะครับทางเส้นนี้ผมก็ได้นำนะครับเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มาซ่อมแซมปรับปรุงบำรุงต่อไปนะครับเนาะ สำหรับทางเส้นนี้เพราะฉะนั้นนะครับก็ถือได้ว่าผมออกมาสำรวจตรวจสอบพื้นที่ก็สิเป็นปากเป็นเสียง ให้กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับให้เพิ่นได้มาปรับปรุงบำรุง ซ่อมแซมถนนเส้นนี้ให้มันดีขึ้นให้สามารถสัญจรไปมาได้สะดวกสบายนะครับซึ่ง ถนนเส้นนี้ก็เป็นพื้นที่ของบ้านทะยมทั้งหมู่5หมู่8นะครับก็สิเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้นำทั้งสองหมู่บ่ว่าจะเป็นหมู่5และก็หมู่8นะครับเนาะก็ในส่วนของผมก็ได้ลงมาสำรวจตรวจสอบพื้นที่เบื้องต้นนะครับว่าระยะทางในการซ่อมแซมมันสิใช้นะครับงบเท่าใดนะครับระยะ จักเมตรนะครับก็สิได้ไปคำนวณเพื่อเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเบิ่งแยงนะครับทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาต่อไปเนาะครับเนาะนี่ครับถ่ายไม่เบิ่งครับภาพบรรยากาศ การสัญจรไปมาฮอดวันนี้ก็ต้องผ่อน นะครับ เพราะว่ามันไปแห้งบ่ได้ นี่ครับอันนี้หลุมใหญ่ได้นี่ครับ หลุมใหญ่ แล้วก็เป็นหลุม เล็กๆน้อยๆนะครับซ้ำนี่ก็มอเตอร์ไซค์กับหัวด่วนย้อนนี่เด้ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับพี่น้องถ่ายมาให้ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันเนาะครับภาพบรรยากาศ ที่ผมได้ลงพื้นที่ในช่วงแรกของมื้อนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเยี่ยมชมคลิปนี้ นะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คือสิเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องคนในชุมชนถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะซอยเป็นกระบอกเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อที่จะปลดทุกข์ตรงนี้ไปนะครับเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ